ตลอด3 ปีพี่ทำอย่างนี้เลยนะ
ทุกวัน
ทุกวันเลย
ไม่มีคนอื่นทำได้
โอ้เพื่อนๆครับนี่คือคนรักแมวอย่างแท้จริงเลยแมวป่วยดูแลเหมือนลูกเลยอ่ะ
เหมือนลูกครับ
ในช่วงระยะเวลานั้นอ่ะเวลาขณะที่ออกไปทำงานแล้วใครดูแลแมวของพี่
ไม่มีครับ
ไม่มี
แล้วก็นอกจากให้น้ำเกลือแล้วต้องป้อนยาด้วย
ป้อนยาด้วย
ก็ยาก็จะมียาน้ำและยาเม็ด
อ
ยาน้ำนี่ก็สำหรับ
ื ม
ให้อุจจาระของแมวเนี่ยมันเหลว
ครับ
จะได้ถ่ายง่ายกับยาเม็ดนี่ก็คือช่วยลำไส้ในการบีบ
อ๋อ อืม
รวมถึงอาหารที่ให้แมวทานเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารที่คิดขึ้นมาเอง
ใช่
ก็มีอาหารแมวซึ่งผมจะ
เดี๋ยวไว้นี่ตอนจบตอนจะจบเราจะคุยกันเรื่องนี้ครับ
เป็นอาหารซอง แต่ผมทำก็คือว่าเอาอาหารแมวมาปั่น
ครับ
มีอาหารแมวหนึ่งซองมีไข่ขาวหนึ่งลูกไข่ขาวคือลักษณะของไข่ลวกนะ
ครับอืม ครับ
แล้วก็ไข่แดงครึ่งลูกไข่แดงกินมากก็ไม่ได้ไขมันเยอะแล้วก็
อืม ครับ
มีฟักทอง
อื
เพราะว่ามันมีไฟเบอร์
ม ครับขนาด
เคยให้กินหมดแล้วครับตั้งแต่แก้วมังกรก็เคยให้แมวกิน
ครับ
ฟักทองใบบกใบบกนี่ก็ดี
ครับ ตั้งแต่3 ปีก็ดูแลอย่างนี้มาตลอดเลยไม่เคยทิ้ง
ครับ
เคยขว้างตัวนี้เลยคือรักมากตัวนี้พูดง่ายๆเถอะ
เหมือน คือจะตัวนี้หรือตัวไหนถ้าเกิดเลี้ยงแล้วมันคือลูก
มันคือลูกก็คือเลี้ยงแมวเหมือนกับลูกดูแลเหมือนกับลูกแท้ๆของตัวเองเลย
<laughs> คือลูก คือ แมวหมาเนี่ยมันไม่สามารถพูดภาษาคนได้
ครับ
ลูกเราไม่สบายงองแงเรายังรู้ว่าลูกไม่สบายแต่แมวหมาไม่สบายมันบอกเราไม่ได้ฉะนั้นเราต้องสังเกต
ครับ ครับ ครับ
เช่น ขนหยาบจมูกแห้ง
อืม ครับ
การซุกตัวในที่มืด
อื
อันนี้คือลักษณะของแมวนะแมวที่จะไม่สบาย
มครับผม ครับทีนี้ผมจะถามว่าในขณะที่แมวตัวที่พี่ดูแลประคบประหงมอยู่เนี่ย
ครับ
ตอนที่เขาเสียชีวิตน่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็วันนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้เสียชีวิตจากธรรมชาตินะฮะ
อ๋อครับ
พอดี ในก้นของแมวมันจะมีต่อมกลิ่น
อ่าครับ
เมื่อแมวตัวนี้ถ่ายไม่ออกมันจึงต้องใช้พลังในการเบ่งอึเยอะทำให้ต่อมกลิ่นแตก
อ๋อ ครับ
ต่อมกลิ่นแตกเนี่ยผมก็เลยพาไปหาหมอ
ครับ
ความจริงเนี่ยแค่ ทำแผลอะไรก็ได้
ครับ
แต่หมอเนี่ยเลือกที่จะฉีดยาด้วยซึ่งผมนึกอยู่แล้วแหละถ้าฉีดยาเดี๋ยวต้องไปแน่เพราะร่างกายมันอ่อนแอมันผอม
ครับ
ก็หมอฉีดยาแก้ปวดหรือยาลดไข้อะไรทุกอย่างเนี่ยแหละ
ครับ
พอกลับมาก็ปรากฏว่าแมวน่าจะช็อกจากยา
อื
แมวก็หายใจลำบากก็พาออกไป
ม
ไม่ทัน
เสียใจไหมตอนนั้นเสียใจเยอะไหม
ไม่ทัน ก็ร้องไห้เลยครับคนเลี้ยงแมวร้องไห้ผม
ร้องไห้โอ
บาง้ทีญาติเยอะเสียบางทีก็ไม่ร้องไห้นะ
ครับเห็นว่าก็นอนกอด
ก็ เอาใส่ตะกร้าผ้าแล้วก็นอนกอดอยู่หนึ่งคืนเพราะว่าเป็นครั้งสุดท้าย
นอนกอดอยู่หนึ่งคืนเป็นคืนสุดท้ายแล้วพี่ทำยังไงกับศพของเขาบ้าง
แล้วก็ ก็ทำสุสานให้ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ทำโอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
จริงๆผมมีความคิดที่จะฌาปนกิจศพให้ด้วยแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังทรัพย์ไม่ถึง
อืม ครับอืม
ค่าเผาแมวเผาสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกับเผาคนประมาณสัก 2-3 หมื่น
ครับ
ยังไม่มีโอกาสต้องทำ
แต่ว่าก็แค่วิธีการฝังของพี่ก็คือ
วิธีการฝังของผมก็คือมีหลุมฝังนะครับก็มีถ่านมีทรายมีดิน
ครับ
แล้วก็มีปูนขาวเพื่อรักษาไม่ให้กลิ่นมันไปรบกวนชาวบ้าน
อ๋อ ครับ
แล้ว ก็นิมนต์พระมาทำบุญเหมือนเราทำบุญให้กับคนที่เรารักมันคือญาติเราคนหนึ่ง
อืม ใช่ ใช่เพื่อนๆครับนี่คือคนที่รักแมวอย่างแท้จริงก็คือดูแลเหมือนลูกเหมือนเขาเป็นสัตว์ที่มีชีวิตเหมือนกับเป็นเพื่อนร่วมโลกเป็นคนในครอบครัวของเรา
เหมือนคนในครอบครัว คนในครอบครัวเขาคือลูกเราเขาคือโลกทั้งใบของเขาคือเรา
ใช่
เราไม่ใช่เจ้านายเขาเขาเป็นลูกเรา
ทีนี้เราก็อยากจะถามว่าตัวที่เหลืออยู่เนี่ยพี่เอามาโชว์ได้ไหม
ได้ครับตรงนี้
ได้ครับตัวที่เหลืออยู่กวักเงินฮัลโหล
ตื่นเต้นมา
ตื่นเต้นเนาะกวักเงิน นะครับโอ้ย ตัวนี้กับปีกี่ปีครับพี่ปิ๊ก
อันนี้ ตัวนี้ชื่อกวักเงินตัวนี้เป็นพี่ของตัวที่เสียไป
อ๋อ
อันนี้เลี้ยงมา13 ปี
13 ปี
เคยอ่านเจอว่าแมวจะมีอายุได้ถึงประมาณ18 ปี
18 ปี
และถ้าเลี้ยงดีๆอาจถึง23 ปีแต่อันนี้ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะแต่ 18 ปีนี้เป็นไม่ได้
23 ปี ครับ ตัวนี้เลี้ยงยากไหม
ไอ ตัวนี้เป็นแมวค่อนข้างตื่นคน
อืม
ก็ ถือยากไหมก็ไม่ยากแมวอินดี้โลกส่วนตัวสูง
ครับ อืม
ถ้าคนไม่คุ้นเคยมาแหย่ก็จะมีแยกเขี้ยว